มันก็จะได้รับการแก้ไขให้เป็นความดีที่ดีจริงๆไม่ใช่ดีเพียงเพราะแค่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งรับได้ และบอกว่ามันดีทั้งๆที่มันไม่ดี ถ้าให้เขียนถึงข้อเสียของกันและกัน บางคนเขาอาจจะส่งแค่กระดาษเปล่าจริงๆนะโยม เพราะเขาบอกว่า อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เห็นจะมีข้อเสียอะไรเลยพระอาจารย์ ก็ผมก็รับนิสัยเขาได้เพราะเห็นเขาเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนั่นมันเป็นนิสัยของเขา จะมาบอกว่าเป็นข้อเสียก็คงไม่ได้ แต่สำหรับบางคนนะโยมอาจจะเขียนจนเต็มหน้ากระดาษ ว่าข้อเสียของคนคนนั้นเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น ทัศนคติในการมองของคนที่มองอีกคนหนึ่งอาจจะแตกต่างกันไป แต่บางคนเลือกที่จะมองว่านั่นมันเป็นธรรมชาติของเขา แล้วก็รับเขาให้ได้ แล้วก็รับมาได้ตั้งนานแล้ว แต่วันนี้ก็ยังรับได้อยู่ กระดาษเปล่าบางแผ่น มันจึงมีข้อความอะไรเยอะแยะว่า คนบางคนเขาก็เป็นแบบนั้น แต่ใจบางส่วนของเราต่างหากที่ไปจ้องจับผิดและไปมองว่ามันไม่ดี แต่จริงๆแล้ว เมื่อสิ่งที่ไม่ดีมันก็คือไม่ดีนะโยม สิ่งที่ดีมันก็คือดี แต่ถ้าอีกคนหนึ่งเลือกจะมองสิ่งที่ไม่ดีว่าดี อันนี้ก็จะไม่ดี ดังนั้นการมานั่งพิจารณาตนพิจารณาว่าเรามีข้อเสียอะไร โดยที่ไม่ต้องให้อีกฝ่ายไปมองว่าสิ่งที่ไม่ดีของเราที่มีอยู่ว่ามันดี ก็ดีเหมือนกันนะแล้วจะได้ปรับปรุงแก้ไขเพราะสิ่งที่ไม่ดียังไงมันก็ไม่ดีวันยันค่ำต่อให้กระดาษเปล่าใบนี้ มันจะยังเปล่าอยู่อย่างนี้เพราะเขาเลือกที่จะมองเรื่องที่ไม่ดีของเราให้เป็นเรื่องดี แต่ความไม่ดียังไงมันก็ไม่ดีอยู่แน่นอน แต่บางคนก็เลือกที่จะไม่เขียนอะไรจริงๆนะ เพราะเขารับได้ แต่การรับได้ในสิ่งที่ไม่ดีของอีกฝ่ายแล้วบอกว่าดี อันนี้คือความน่ากลัวเหมือนกัน ฉะนั้นหลายคนก็ให้อภัย อยู่เสมอทั้งชีวิตไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่า เข้าใจให้อภัย แต่ความไม่ดีก็คือไม่ดีรีบแก้ไขให้ดีอะไรที่ไม่ดี มันก็จะได้รับการแก้ไขให้เป็นความดีที่ดีจริงๆไม่ใช่ดีเพียงเพราะแค่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งรับได้ และบอกว่ามันดีทั้งๆที่มันไม่ดี ขอเจริญพรกับกระดาษเปล่าใบนี้ข้อคิดเล็กน้อย